น้องเหรอ
ทำน้องเหรอ น้องเหรอ ทำน้องทำไมเฮ้ เอาหาอะไรอ่ะเอาเลี้ยงเอา เอามันหายังอ่ะ
โอ้
เอ้ย
สด
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยแสงอะไรเนี่ย
เฮ้ย เอา จะขุดปูนเหรอเอาเลี้ยง เอา เอา เฮ้ย <laughs> เลี้ยงระวังน้องนะลูก เอา เป็นไร เป็นอะไร เอาเอาเอาหางพี่เอาเอาเอา หางพี่เลี้ยงเอา
อะไร
เอา
งงงง
มันเหนื่อยบ้างไหมเนี่ย
นี่
ฮะเลี้ยงเหนื่อยบ้างไหมเนี่ย ฮะ อุ้ยจับไรพี่เลี้ยงจับไร ดูสิพี่เลี้ยงจับไร ไม่ใช่ไม่ใช่ ยานิน เอายานิน เอาเอา หายังไงมันหายังไง เอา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 เลี้ยงอะไร อะไรเอาเลี้ยง เอา เอา ยัง ยังไม่จบยังไม่จบ ยานิน ไม่เปิดประตูเดี๋ยวพี่โอเลี้ยงวิ่งพรวดพลาดเลยนะ ฮะ <laughs> พี่โอเลี้ยงวิ่งพรวดพลาดเลยนะ เอาเนี่ย โอ้ยมันคือ อยู่ซื่อๆเป็นมานอกปากหานี่เนาะ เอาเอาเอา เดี๋ยวระวังชนกันระวังชนกันล้ม <coughs> เออเอาเอ้ยเอ้ย ไอ้นี่ก็ เอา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  เอา เอาดูโอเลี้ยงจะเอาอะไร เอาเอาที่ละ เอาที่ละ ปาโถ เอา เอาที่ละ เหนื่อยไหมโอเลี้ยงเหนื่อยไหม ไหวไม่ไหว ไม่ไหวบอกไหวครับระวังชนน้อง เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พัก เอานั่งดูสิ นั่งดูพี่โอเลี้ยงนี่ นั่งดีๆเออเอาดูพี่โอเลี้ยงทำไมไม่ยอมพักเลยเนี่ยเป็นไรเนี่ย เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลี้ยงมาแล้ว ไปแล้ว เอาเอาเอา งับแมลงนี่เองไล่แมลงวันนี่เอง <laughs> โอเลี้ยงไล่แมลงวันนี่เอง ตัวยานินนี่ เอายังยังไม่จบอุ้ยอุ้ย ยังไม่จบอีก
เอามาใส่เอง เอา
ไปเลยวิ่งไปเลย
เอาเอา
วิ่งไป เอ้ยโหเอ้ย นี่ก็แสบพอกัน เออเอา ไอ้นี่ก็มึน อุ้ย <laughs> เอ้ย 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 เอ้ยแสบเหลือเกินอ้าวเหนื่อยแล้วแบตหมดแล้ว <laughs> แบตหมดแล้ว หืม โอเลี้ยงอ่ะ ยานินยานินแบตยังไม่หมด <laughs> อ่า โอเคไปแล้วบ๊ายบาย